สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ
Vorrei ricordare
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงแนะนำให้เปิดประตูใจเพื่อ
l'intenzione di preghiera
แบ่งปันพระวาจาโดย
che ho proposto
เฉพาะกับผู้อยู่ชายขอบสังคม
per questo mese di ottobre.
เที่ยงวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ตรัสถึงอุปมาของพระเยซูเจ้าในพระวรสารวันอาทิตย์นี้ว่า เพียงแค่ตอบรับคำเชิญให้ไปงานวิวาห์ของพระเจ้าเท่านั้นยังไม่พอ มันจะต้องมีการเปิดทางสู่การกลับใจใหม่ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนจิตใจของเราด้วย
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำพิจารณา แผนการแห่งความรอดของพระเจ้าสำหรับมวลมนุษยชาติ
Con il racconto della parabola del banchetto nuziale,
ซึ่งในพระวรสารวันนี้ของนักบุญมัทธิวบทที่ ยี่สิบสองข้อ
che è la odierna pagina evangelica,
หนึ่งถึง สิบ สี่ พระเยซูเจ้าทรงเล่าอุปมาเรื่องงานวิวาห์มงคล
Gesù delinea il progetto che Dio ha pensato per l'umanità.
ที่กษัตริย์จัดงานเลี้ยงอภิเษกสมรสให้พระโอรส
È la storia del re
โดยอุปมาเรื่องนี้เป็นภาพของความเอื้ออาทรและความรักที่
che fece una festa di nozze per il suo figlio,
เข้มข้นของพระบิดาต่อมวลมนุษยชาติ
che è l'immagine del padre che ha predisposto per tutta la famiglia umana
แต่ อย่างไรก็ตามแขกผู้รับเชิญ หลายคนก็ปฏิเสธที่จะมาร่วมในงานวิวาห์
una meravigliosa festa di amore
และพวกเราก็ด้วยที่บ่อยครั้งเรามักเห็นแก่ผลประโยชน์และวัตถุสิ่งของมากกว่าพระเจ้าผู้ทรงเรียกเรา
e comunione intorno al suo figlio unigenito. Per ben due volte
แต่ กษัตริย์ก็ยังคงปรารถนาที่จะแบ่งปันของขวัญแห่งพระอาณาจักรของพระองค์
il re manda i suoi servi a chiamare gli invitati, ma questi rifiutano, non vogliono andare alla festa,
จึงทรงสั่งผู้รับใช้ให้ไป จนสุดปลายถนนเพื่อเชิญทุกคนที่พวกเขาพบ
perché hanno altro a cui pensare.
ให้มาร่วมในงานวิวาห์ นี่คือการตอบกลับของพระเจ้า
Non interessa la festa. E pensano
เมื่อพระองค์ทรงถูกปฏิเสธแทนที่จะทรงยอมแพ้
i campi, gli affari.
แต่พระองค์กลับ ทรงเริ่มต้นใหม่
Quante volte noi
โดยทรงขอ ให้เรียกทุกคนที่พบเจอตามทางโดยไม่เว้นผู้ใด
anteponiamo i nostri interessi e le cose materiali al Signore che ci chiama, e ci chiama una festa,
จากนั้นจึงทรงนำพิจารณาคำว่า
perché desidera donare i tesori del suo regno.
สุดปลายถนนที่นักบุญมัทธิว ใช้ในพระวรสารวันนี้
Allora dice ai servi:
พระองค์ตรัสว่า
andate ora ai crocicchi delle strade
คำว่าสุดปลายถนนนี้เป็นวลีในภาษากรีก
e tutti quelli che troverete chiamateli.
ที่ระบุจุดสิ้น สุดถนนในเมือง
Così si comporta Dio
และเป็นจุด เริ่มต้นเส้นทางที่จะนำไปสู่
quando è rifiutato.
พื้นที่ชนบท
Invece di arrendersi,
นอกเขตที่อยู่อาศัยที่ซึ่งชีวิตมี
rilancia, invia a chiamare tutti quelli che si trovano
ความเสี่ยง และก็เป็นคนในพื้นที่รอบนอกเหล่านี้ที่พวกเขาถูกสังคมกีดกันนี่แหละ
ai crocicchi delle strade, senza escludere nessuno.
ที่กษัตริย์จะทรงเชิญมาร่วมในงาน เลี้ยงของพระองค์
Nessuno è escluso
พระศาสน จักรได้รับการเรียกร้องให้ไปให้ถึงเส้นทางสัญจรในชีวิตประจำวัน
dalla casa di Dio. Il termine originale che utilizza l'Evangelista Matteo
นั่นก็คือพื้นที่รอบนอกทั้ง
fa riferimento ai limiti delle strade,
ทางภูมิศาสตร์ และของความเป็นมนุษย์
ossia
เป็นสถานที่ซึ่งอยู่ชายขอบ
quei punti in cui le strade di città
ที่ซึ่งจะพบกับสถานการณ์ของผู้อยู่
terminano e iniziano i sentieri
อาศัยซึ่งพวกเขาถือเป็นเศษเสี้ยวของ
che conducono alla zona di campagna,
มนุษย์ ต้องมีความเป็นอยู่อย่างสิ้นหวัง
fuori dall'abitato, dove la vita è precaria.
เราได้รับการเรียกร้องมิให้
A raggiungere i crocicchi odierni,
หยุดหย่อนในงานประกาศพระวาจาและเมตตากิจอัน มีเกียรติของเรา
cioè le periferie
และเราก็ต้อง เปิดประตูใจทั้งของเราเองและหมู่คณะของเราเพื่อแบ่งปันพระวาจากับทุกผู้คน
geografiche ed esistenziali dell'umanità, quei luoghi ai margini, quelle situazioni
แม้กระทั่งคนที่อยู่ชายขอบสังคม
in cui si trovano accampati e vivono brandelli di umanità
พระเจ้าทรงจัดเตรียมงานเลี้ยงของพระองค์สำหรับทุกคน
senza speranza.
ทั้งคนชอบธรรมและคนบาป
Si tratta
ทั้งคนดีและคนชั่ว
di non adagiarsi sui comodi abituali modi di evangelizzazione e di testimonianza della carità,
ทั้งคนฉลาดและคนไร้การศึกษา แต่พระเยซูเจ้าทรงกำหนดเงื่อนไขอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่
ma di aprire le porte
เข้าร่วมงานเลี้ยง
del nostro cuore e delle nostre comunità a tutti,
นั่นก็คือเมื่อเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงพวกเขาต้องสวมเสื้อสำหรับงานวิวาห์ที่พวกเขาได้รับ
perché il Vangelo non è riservato
ซึ่งในคำอุปมาของพระเยซูเจ้าเรื่องนี้กษัตริย์มองเห็น
ai pochi eletti. Anche quanti stanno al margine,
ชายคนหนึ่งไม่ยอมสวมเสื้อ สำหรับงาน
perfino coloro
วิวาห์
che sono respinti,
พระองค์จึงทรงสั่งให้โยนเขาออกไป ข้างนอก
coloro che sono disprezzati dalla società,
เสื้อสำหรับงานวิวาห์เป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาที่พระเจ้าทรงประทานให้เราแบบฟรีๆ
sono considerati da Dio degni del suo amore.
ดังนั้นการตอบ รับคำเชื้อเชิญให้ติดตามพระเจ้านั้นจึงไม่เพียงพอ
Per tutti egli apparecchia il suo banchetto, giusti e peccatori, buoni e cattivi,
เราจะ ต้องเปิดใจให้กับเส้นทางแห่งการกลับใจใหม่ซึ่งจะเปลี่ยนจิตใจของเราด้วย
intelligenti e incolti. Ieri sera
พระเจ้าทรงประทานเสื้อแห่งความเมตตาให้เราตลอดเวลา
sono riuscito
ซึ่งก็คือ พระหรรสทาน
a fare una telefonata
เป็นพระหรรสถานที่เรียกร้องเราให้รับไว้ด้วยความอัศจรรย์ใจและด้วยความชื่นชมยินดี
a un anziano prete italiano, missionario dalla gioventù in Brasile, ma sempre lavorando con gli esclusi, con i poveri.
ที่สุดพระองค์ทรงภาวนาวอนขอพระแม่มารีผู้ได้รับพระพร
Maria Santissima ci aiuti a imitare i servi della parabola evangelica
โปรดช่วยเราให้หลุดพ้นจากกรอบของเราและจากมุมมองที่คับแคบของเรา
nell'uscire dai nostri schemi e dalle nostre vedute ristrette,
ประกาศให้ทุกคนทราบว่าพระเจ้าทรงเชื้อเชิญเราให้ไปงานเลี้ยง
annunciando a tutti che il Signore ci invita al suo banchetto
เพื่อเราจะ ได้รับพระหรรสทานแห่งการช่วยให้รอดของพระองค์
per offrirci la grazia che salva, per darci il dono. A tutti auguro una buona domenica. Per favore, non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.
แล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ